ค่ะพี่น้องวันนี้หนุนใจต่อนะคะ เรื่องของการอดอาหารนะคะ ทำไมเราต้องอดด้วยนะคะ เข่าของข้าพระองค์ก็อ่อนเปลี้ยเพราะการอดอาหารร่างกายของข้าพระองค์ก็ซูบผอมไป ข้าพระองค์เป็นขี้ปากของเขาเมื่อเขาเห็นข้าพระองค์เขาก็สั่นศีรษะข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้รอดตามความรักมั่นคงของพระองค์ขอให้เขาทราบว่านี่เป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ได้ทรงกระทำการนี้ให้เขาแช่งไปแต่ขอพระองค์ทรงอำนวยพระพร ขอให้ผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้ข้าพระองค์ได้อายขอให้ผู้รับใช้ของพระองค์ยินดีนะคะอยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยเก้าข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกค่ะ ภาคสองต่อจากเมื่อวานนะคะเหตุผลที่เราต้องอดอาหารก็คือประการที่สี่ก็คือเราอดอาหารเพื่อจะชำระจากความบาปค่ะ และก็เป็นการช่วยผู้อื่นให้บริสุทธิ์ด้วย นะคะพระเยซูคริสต์ได้ทรงรับเอาบาปทั้งสิ้นของโลกเอาไว้บนกางเขน แต่ถึงกระนั้น พวกเรานะคะหลายคนก็ยังต้องจัดการกับความบาปที่มันเกาะอยู่ซึ่งดูเหมือนจะผุบผุบโผล่โผล่ขึ้นมาครั้งแล้วครั้งเล่านะคะพระเจ้าไม่เพียงต้องการให้เราชนะความบาปที่มันเกาะแน่นอยู่ในชีวิต แต่ที่จะให้เรานั้น ข้ามความต้องการส่วนตัวไปยืนอยู่ที่ช่องว่างในฐานะนักอธิษฐานวิงวอนเพื่อผู้อื่นด้วยค่ะ ประการที่ห้านะคะ เราอดอาหารก็เพื่อให้ เราอ่อนแอต่อพระพักตร์ของพระเจ้าเพื่อฤทธิเดชของพระเจ้าจะเข้มแข็งได้ค่ะ เมื่อเราอดอาหาร เราก็ได้จงใจนะคะจงใจที่จะเลือกภายใน โดยแสดงออกภายนอกว่า เราต้องการให้ฤทธิเดชของพระเจ้าไหลผ่านตัวเรา ไม่ใช่กำลังของตัวเราเองนะคะเราต้องการคำตอบของพระเจ้าไม่ใช่ของเราเองถ้าเราอ่อนแอจริงๆต่อพระพักตร์ของพระเจ้า พระองค์จะทรงส่งเราออกไปด้วยฤทธิเดชของพระองค์ค่ะ และประการที่หกค่ะ เราอดอาหารก็เพื่อจะรับการสนับสนุนจากพระเจ้าเพื่อจะทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้านั้นสำเร็จ ผู้นำคริสตจักรที่เมืองอันทิโอก ได้พากันอดอาหารแล้วก็อธิษฐานก่อนที่จะส่งบารนาบัสและอาจารย์เปาโลออกไปค่ะ พวกเขาทำแบบนี้เพื่อผู้นำจะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแม่นยำและเพื่อให้แน่ใจถึงความสำเร็จในการประกาศข่าวประเสริฐ นะคะ คำถามเพื่อเราใคร่ครวญนะคะ ท่านเข้าใจเรื่องบาปที่เกาะอยู่ไหม ท่านมีปัญหาเรื้อรังในชีวิตของท่านไหม พระเจ้าต้องการให้ท่านนั้นมีชัยชนะในสิ่งเหล่านี้ค่ะ ประการที่สองนะคะ ท่านได้เห็นพระเจ้าทรงช่วยท่านออกจากบาปที่เกาะอยู่ และมีคำพยานไหม เกี่ยวกับพระคุณของพระเจ้า ประสบการณ์นี้สามารถช่วยคนอื่นได้ ท่านได้ทำอะไรในอนาคต ท่านจะทำอะไร ให้ท่านตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ ประการที่สามนะคะ ท่านเคยรู้สึก ขี้เกียจบ้างไหม ขี้เกียจฝ่ายวิญญาณ เคยไหม ท่านคิดว่าถ้ามันถึงเกิดขึ้นได้ แล้วท่านพ้นออกมาได้ยังไง วินัยที่สำคัญสำหรับเราเพื่อชนะความเฉยเมยและความขี้เกียจฝ่ายวิญญาณ มันคืออะไรหรอ ประการที่สี่นะคะ ทำไมพระเจ้า ต้องบอกเราให้อ่อนแอ เพื่อฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะเพิ่มขึ้น ทำไมอ่ะ เนื่องจากสิ่งเหล่านี้มันค้านกับเหตุผลส่วนส่วนใหญ่ของโลกใบนี้ค่ะ ท่านจะอธิบายว่ามันได้ผลไหมยังไง นะคะ ท่านเคยมีประสบการณ์ในความสัมพันธ์ว่าเมื่อท่านอ่อนแอ และท่านพบความเข้มแข็งของพระเจ้าบ้างไหม ประการที่ห้านะคะ การอดอาหาร เกี่ยวข้องกับการทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จยังไงหรอ การทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จบอกถึงความสำเร็จของท่านในชีวิตได้ยังไง แล้วท่านเนี่ยได้ทำให้น้ำพระทัยของพระเจ้าสำเร็จในเรื่องใดบ้าง นะคะตั้งคำถามกับตัวเองค่ะ การอดอาหารเพื่อการชำระ ก็มีความสับสนอยู่มากในบางครั้ง เนื่องจากว่าธรรมชาติของขั้นตอนในการชำระล้างของพระเจ้า การอดอาหารจะทำให้นิสัยอันน่าเกลียดน่าชังและความหงุดหงิดของท่านผุดขึ้นมา ท่านจะเห็นสิ่งเหล่านั้นค่ะ คำถามคือว่าท่านเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหม เมื่อท่านอดอาหาร มันมีนิสัยน่าเกลียดที่ผุดขึ้นมาให้ท่านเห็นอะไรบ้าง ให้ท่านบันทึกสิ่งเหล่านี้เอาไว้ค่ะ และเมื่อมันปรากฏขึ้นมา ขอให้ท่านรีบขอบคุณพระเจ้า ที่พระองค์ทรงเปิดโปงสิ่งนี้ และอธิษฐานขอการชำระนะคะ ขอการปลดปล่อยของพระองค์ในด้านมืดของท่านค่ะ นะคะ เหตุผลที่เราต้องอดอาหาร นะคะ พระคัมภีร์บอกว่า แล้วข้าพเจ้าก็ประกาศให้ถืออดอาหารที่นั่น คือที่แม่น้ำอาฮาวา เพื่อเราทั้งหลายจะได้ถ่อมตัวลงต่อพระเจ้าของเรา เพื่อจะได้ทูลขอหนทางอันปลอดภัยจากพระองค์สำหรับเรา ลูกหลานของเรา และข้าวของของเรา พี่น้องคะ วันนี้นะคะ อดอาหารเพราะว่าบางครั้งเรามีวิกฤตการณ์ในชีวิตค่ะ พระเจ้าปรารถนาจะให้ท่าน ค้นพบคำตอบแล้วก็ทางออก เหมือนที่ตอนนี้ที่บอกเอาไว้ว่า ที่ แม่น้ำอาฮาวา แล้วทั้งหลายถ่อมตัวลงต่อพระเจ้า เพื่อจะทูลขอหนทางอันปลอดภัยเห็นไหมคะ สำหรับเราเองสำหรับลูกหลานของเราและก็ครอบครัวของเราพี่น้องคะ การอดอาหารครั้งนี้เราเตรียมการสำหรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าอันใกล้นี้นะคะเพื่อที่เราทั้งคริสตจักรและตัวเราเองนะคะจะได้ผ่านพ้นไปได้จะได้มีหนทางที่ปลอดภัยเพื่อตัวเราลูกหลานของเราและก็ข้าวของทรัพย์สินเงินทองของเราด้วยนะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ